เป็นเรื่องราวของชายที่ชื่อแฮร์รี่ เขามีภรรยาและลูกที่น่ารัก และพวกเขาก็มีความสุขมาก แต่อยู่มาวันหนึ่ง ลูกและภรรยาเขานั้นกลับถูกพวกชั่วขับรถชนแล้วหนี แฮร์รี่ที่ทำใจไม่ได้เนี่ยเขาแทบเสียสติ เขาทำทุกทางเพื่อตามสืบ แต่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ตำรวจก็ตามตัวคนชั่วพวกนี้ไม่ได้สักที แฮร์รี่จึงตัดสินใจตามล่าคนชั่วพวกนั้นด้วยตัวเอง และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะมันและสนุกขนาดไหน เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เปิดเรื่องมาก็ได้มีโจรหมวกดำกลุ่มหนึ่งมาดักปล้นชาย3คนที่กำลังนัดรับของบางอย่างอยู่ ซึ่งโจรหมวกดำเนี่ยเมื่อเจอเป้าหมายแล้ว พวกมันก็กระหน่ำยิงเป้าหมายและแย่งของเอาไป และตอนนั้นเองตำรวจที่ได้รับแจ้งว่ามีคนยิงกันขึ้น จึงได้รีบมาที่จุดเกิดเหตุทันที กลุ่มโจรหมวกดำเมื่อได้ยินเสียงรถตำรวจเนี่ยพวกมันก็รีบเผ่นหนีทันทีนะครับด้วยความรีบร้อนหนีตำรวจกลุ่มโจรหมวกดำก็ซิ่งรถแบบไม่คิดชีวิต และเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อกลุ่มโจรหมวกดำได้ขับรถชนแม่ลูกคู่หนึ่งแบบจังๆ จนแม่ลูกคู่นั้นเสียชีวิตคาที่ แฮร์รี่ผู้เป็นพ่อเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ถึงกับช็อกที่ต้องเห็นลูกและภรรยาตายต่อหน้าต่อตาเขา และเขาก็ได้มองจ้องหน้ากลุ่มชายหมวกดำด้วยความโกรธแค้น ส่วนกลุ่มชายหมวกดำนั้นมันก็รีบเผ่นอีกรอบเพราะกลัวตำรวจจะตามทัน หลายปีต่อมาแฮร์รี่ที่เคยมีครอบครัวที่อบอุ่น ตอนนี้เขายังทำใจไม่ได้และมีชีวิตอยู่กับภาพหลอนในความไร้สติ แฮร์รี่ได้ออกจากบ้านมาอาศัยที่โบสถ์แห่งหนึ่ง และตลอดเวลาหลายปีเขาก็พยายามจ้างนักสืบให้ไปหาคนที่ขับรถชนภรรยาและลูกสาวเขา แต่เช้าวันนี้เขาก็ได้รับจดหมายจากนักสืบเฮนดอร์สันว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้า เพราะทะเบียนรถที่พวกเขาใช้นั้นเป็นของปลอมจึงหาสืบไม่ได้ แฮร์รี่ที่ได้รับจดหมายแบบนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกสิ้นหวังที่ตามจับคนร้ายไม่ได้สักทีนะครับ แฮร์รี่จึงได้หยิบเก้าอี้ที่ตรงขาเก้าอี้มัดมีดติดไว้ และก็ได้เอาออกมาเพราะเขาต้องการจะฆ่าตัวตายตามลูกและภรรยาของเขาไป แต่พอเขากำลังจะลงมือทำภาพลูกและภรรยาก็ผุดขึ้นมาบนหัวทุกครั้งที่เขาจะฆ่าตัวตายทำให้เขาไม่กล้าฆ่าตัวตาย ก็เพราะว่าเขาอยากจะแก้แค้นนั่นเอง เมื่อได้สติแฮร์รี่จึงไปทำความสะอาดภายในโบสถ์เหมือนทุกวัน แฮร์รี่เนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดหลายปี คอยจ้างนักสืบตามหา แต่เหมือนกับว่ามันเปล่าประโยชน์เพราะผ่านมาหลายปีแล้วนักสืบก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยทำให้ตอนนี้ชีวิตเขาสิ้นหวังมาก แต่อยู่มาวันหนึ่ง นักสืบเฮนดอร์สันก็ได้นัดเจอกับแฮร์รี่ที่ร้านกาแฟมัวโรในวันพฤหัสเวลาบ่ายสองพอเขาได้ข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายมา ซึ่งคนที่มาพบแฮร์รี่คือคนหาข่าวให้นักสืบเฮนเดอร์สันและชายคนหาข่าวเนี่ยก็ได้บอกกับแฮร์รี่ว่าเขาได้เบาะแสมาจากคนที่ทำงานในผับว่าทุกๆวันพฤหัสจะมีชายอังกฤษ3คนแวะเวียนมาทำธุระที่ผับนั้นพร้อมรถตู้1คันพวกนั้นใช้ทะเบียนรถปลอมและมันก็อาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่ขับชนภรรยาและลูกของเขาก็ได้ แต่ผมขอแนะนำว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับคนพวกนั้นเพราะมันน่ากลัวมากแฮร์รี่เนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจเขาได้ถามว่าผับที่ได้เบาะแสมาอยู่ที่ไหน ทีแรกชายคนหาข่าวเนี่ยก็ไม่อยากให้เพราะกลัวแฮร์รี่จะไปแล้วโดนพวกมันฆ่า แต่แฮร์รี่เนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเขาต้องการที่อยู่ผับ เมื่อได้ที่อยู่มาแล้วแฮร์รี่ก็ไปที่ผับนั้นทันที พอไปถึงก็ได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งทำงานที่นั่น เพื่อไม่ให้เกิดพิรุธว่าเขามาสืบข้อมูลแฮร์รี่จึงสั่งเบียร์มานั่งดื่มแก้วหนึ่งระหว่างที่เขาดื่มเบียร์ก็ได้มีเสียงแตรรถดังมาจากหลังร้าน เด็กหนุ่มที่ขายของที่ผับเนี่ยจึงได้เดินไปหลังร้านแฮร์รี่เนี่ยจึงได้ตามไป และเขาก็ได้เห็นชายคนหนึ่งกำลังถือกล่องใบหนึ่งอยู่และชายคนนั้นก็ยังได้ต่อว่าเด็กหนุ่มว่าต้องหาของให้เขาได้เยอะกว่านี้แฮร์รี่ที่ยืนดูอยู่เนี่ยเมื่อเห็นหน้าคนมารับของเขาก็ถึงกับสั่นเพราะชายคนนั้นและเพื่อนที่มาด้วยกันคือคนในแก๊งหมวกดำที่ขับรถชนภรรยาและลูกของเขาแต่แฮร์รี่ที่อยากรู้ว่าคนพวกนี้มันพักอยู่ที่ไหนเขาจึงต้องแอบขึ้นรถตู้พวกนั้นไปซึ่งไม่นานคนในแก๊งหมวกดำก็ได้ขับรถกลับมาถึงที่พักแฮร์รี่ที่รู้ที่พักของคนร้ายแล้วเขาจึงได้กลับไปที่โบสถ์แฮร์รี่ได้นำแหวนเพชรสมบัติที่เขารักมากไปขายซึ่งมันก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งจากนั้นแฮร์รี่ก็ได้เอาเงินนั้นแบ่งไปซื้อปืนซึ่งตอนนี้แฮร์รี่ก็ไม่หวังให้คนพวกนั้นถูกตำรวจจับแล้วเพราะเขาต้องการฆ่าพวกมันด้วยมือของเขาเองเมื่อแฮร์รี่จัดการสั่งปืนจากหญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็ได้ไปยังที่พักของแก๊งหมวกดำเพื่อดูลาดเลาพอไปถึงแฮร์รี่ก็เห็นคนพวกแก๊งหมวกดำอีก2คนที่ขับรถชนลูกและภรรยาของเขาซึ่งตอนนี้พวกมันก็กำลังบังคับเด็กหนุ่มที่น่าจะเป็นเด็กใหม่ยิงชาย2คนและตอนนี้พวกมันก็กำลังจะพาชาย2คนนั้นไปที่ด่านฟ้าแฮร์รี่ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาจึงได้ตามขึ้นไปดูทันทีพวกแก๊งหมวกดำเนี่ยก็ได้ยื่นปืนให้เด็กหนุ่มและก็ได้ขู่อีกว่าถ้าเกิดแกไม่ยอมยิงชายสองคนนั้นพวกมันจะยิงเขาแทนแต่ถึงจะโดนขู่เด็กหนุ่มก็ไม่กล้าทำแถมเขายังทำปืนหล่นซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยชายสองคนที่กำลังจะโดนฆ่าก็จะลุกมาหยิบปืนแต่ก็โดนพวกแก๊งหมวกดำฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมนะครับแฮร์รี่เมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกตกใจที่คนพวกนี้โหดเกินไปเขาจึงรีบวิ่งหนีลงมาก่อนที่พวกมันจะเจอเขาเมื่อกลับมาถึงโบสถ์หญิงคนนั้นก็ได้เอาปืนที่แฮร์รี่สั่งมาให้แฮร์รี่ทันทีพอได้รับปืนแล้วแฮร์รี่ก็ได้มายังห้องนอนเพื่อซ้อมยิงปืนเพราะคนพวกนั้นมันโหดมากถ้าเขาไม่ฝึกยิงปืนมันจะเป็นกระสุนเปล่าๆแถมบางทีเขาอาจจะโดนฆ่าตายซะก่อนแฮร์รี่เนี่ยจึงได้ใช้ฟูกที่นอนเป็นเป้าซึ่งท่าทางการยิงของแฮร์รี่เนี่ยก็อ่อนมากนะครับเพราะนี่คือการยิงปืนครั้งแรกของเขาแต่ด้วยความแค้นเขาก็ทำออกมาได้ดีเกินคาดพอแฮร์รี่ฟิตร่างกายพร้อมแล้วเขาก็ได้กลับไปยังที่อยู่ของแก๊งหมวกดำทันทีซึ่งวันนี้พวกมันก็เหมือนจะมีนัดส่งของเมื่อแฮร์รี่เห็นรถพวกนั้นขับออกไปเขาจึงแอบเข้าไปสำรวจด้านในขณะที่แฮร์รี่กำลังสำรวจอยู่จู่ๆคนในแก๊งหมวกดำคนหนึ่งก็ได้โผล่มาและก็แน่นอนนะครับจึงได้เกิดการต่อสู้กันขึ้นซึ่งตอนนี้แฮร์รี่เนี่ยก็เสียเปรียบเพราะเขายังอ่อนหัดในการต่อสู้อยู่แต่ด้วยแรงแค้นที่สะสมจึงทำให้เขาฮึดสู้จนสามารถยิงใส่แก๊งของคนหมวกดำไปได้จนมันเนี่ยหมดหนทางสู้แฮร์รี่จึงได้ถามมันไปว่าคนอื่นๆไปไหนคนในแก๊งหมวกดำเนี่ยก็ได้บอกว่าไปต่างจังหวัดมีนัดรับของอีก 2-3 วันแฮร์รี่เนี่ยจึงถามไปอีกว่าของอะไรหมอนั่นเนี่ยก็บอกว่าแป้งนะครับเมื่อรู้แบบนั้นแฮร์รี่จึงได้ขู่เอาที่อยู่ของพวกมันมาด้วยความกลัวตายมันจึงยอมเขียนที่อยู่ให้แฮร์รี่และมันก็ได้ถามแฮร์รี่ว่าแกเป็นใครทำไมต้องมาฆ่าพวกฉันแฮร์รี่ที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยเขาก็ทั้งแค้นและเสียใจเขาพูดด้วยเสียงสั่นว่าลูกและภรรยาที่เป็นที่รักของเขาถูกพวกแกฆ่าไปฉันรอวันที่จะเจอพวกแกและตอนนี้ฉันก็เจอแล้วและฉันก็จะฆ่าพวกแกให้หมดระหว่างที่แฮร์รี่พูดคนในแก๊งหมวกดำเนี่ยมันก็แอบก้มหยิบมีดจะเอามาแทงแฮร์รี่นะครับแต่แฮร์รี่เนี่ยไหวตัวทันเขาจึงยิงไปที่ไหล่มันทันที จนมันเนี่ยล้มลง แถมมันยังได้หัวเราะเยาะแฮร์รี่อีก พร้อมบอกว่ามันจะตามไปฆ่าแฮร์รี่เหมือนกันกับที่มันฆ่าลูกและเมียของแฮร์รี่ ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยมันก็ไปจุดแรงแค้นของแฮร์รี่ขึ้นมาอีกครั้ง แฮร์รี่จึงหยิบเหล็กที่อยู่ข้างๆมาฟาดคนในแก๊งหมวกดำไม่ยั้งจนมันตายคาที่นะครับ จากนั้นแฮร์รี่ก็ได้กลับไปที่โบสถ์เพื่อทำแผลที่เขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ เพราะแฮร์รี่ไม่อยากให้เรื่องนี้ไปถึงตำรวจ เขาจึงไปรักษาที่โรงพยาบาลไม่ได้ เมื่อทำแผลเสร็จแฮร์รี่ก็แต่งตัวลงมาด้านล่าง เขาเนี่ยได้เดินไปที่ห้องครัวเพื่อหาอะไรทาน และตอนนั้นก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งได้เดินเข้ามาหาแฮร์รี่ ซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าเอมม่า และเธอก็ได้ไปทำงานที่โบสถ์นี้ด้วย ซึ่งชะตาชีวิตของเอมม่าเนี่ยก็คล้ายๆกับแฮร์รี่ เพราะสามีเธอที่รักนั้นได้มาตายจากเธอไป ซึ่งด้วยความที่มีชะตากรรมที่เหมือนกันทำให้ทั้งคู่อ่อนไหวและเริ่มจูบกัน แต่พอทำไปสักพักแฮร์รี่ก็คิดภาพภรรยาขึ้นมาบนหัว เขาจึงหยุดทำและขอโทษเอมม่าไป วันต่อมาแฮร์รี่ก็ได้มาทานอาหารที่ห้องครัว และเจอกับเอมม่าเขาเลยบอกเอมม่าไปว่าเขารู้สึกดีกับเธอนะ และเมื่อวานเขาน่าจะทำต่อ เอมม่าไม่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ย เธอก็บอกว่าเธอไม่อยากจะคุยเรื่องนี้ จึงชวนแฮร์รี่พูดเรื่องอื่น ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องปกติของความตายให้เธอฟัง เมื่อพูดจบเขาจึงได้บอกกับเอมม่าว่าพรุ่งนี้เขาจะขอหยุดงานจะเป็นอะไรไหม เอมม่าเนี่ยก็ตอบแฮร์รี่กลับไปว่าได้เลยไม่เป็นไร เมื่อลางานได้แล้วแฮร์รี่ก็ขึ้นไปบนห้องเตรียมแผนที่เตรียมปืนเตรียมกล้องส่องทางไกล จากนั้นเขาก็ได้ไปขึ้นรถและออกเดินทางไปล่าพวกแก๊งหมวกดำต่อ แฮร์รี่เนี่ยใช้เวลาเดินทางนั้นเกือบ 24 ชั่วโมง และในที่สุดเขาก็ไปถึงนะครับ เขาได้จอดรถไว้แถวป่า จากนั้นเขาก็ได้ใช้กล้องส่องดูว่าคนในแก๊งหมวกดำกำลังทำอะไรอยู่ แฮร์รี่เนี่ยก็ได้สำรวจดูรอบๆ และเขาก็เห็นว่าคนพวกนั้นไม่ได้มีอาวุธเตรียมพร้อมไว้ เขาจึงหยิบปืนและแอบเข้าไปที่จุดนัดรับของทันที ซึ่งมันก็เป็นฟาร์มนะครับ แฮร์รี่ก็ได้แอบย่องเข้าไป และซ่อนตัวตามแนวกองฟางที่วางไว้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีคนในแก๊งหมวกดำสองคนยืนคุยกันอยู่ และเขาก็ไม่รอช้า เขาได้โผล่ออกไปและรัวปืนใส่พวกนั้นทันทีทำให้คนในแก๊งหมวกดำหนึ่งคนตายคาที่ ส่วนอีกคนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บจนสลบ แต่ตอนนั้นหัวหน้าแก๊งก็ได้แอบโผล่เข้ามาจากด้านหลัง พร้อมใช้มีดพกแทงเข้าที่ไหล่ของแฮร์รี่ แฮร์รี่เนี่ยก็ได้แย่งมีดและแทงใส่ที่ขาของหัวหน้าแก๊ง แต่ตอนนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็ล้มลงเพราะได้รับบาดเจ็บ หัวหน้าแก๊งและลูกน้องอีกคนเนี่ยที่มีโอกาสก็รีบวิ่งหนีขึ้นรถและขับหนีออกไปทันทีนะครับ แฮร์รี่เนี่ยเขาก็โมโหมากที่เขาฆ่าคนพวกนั้นไม่ได้ทั้งหมด แต่ระหว่างที่แฮร์รี่กำลังโมโหอยู่ คนในแก๊งหมวกดำที่สลบเนี่ยมันก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับหยิบมีดจะมาแทงแฮร์รี่ แต่มันก็โดนแฮร์รี่รัวปืนใส่จนมันกระเด็นออกไปด้วยแรงปืนและก็ตายคาที่นะครับ เมื่อฆ่าชายคนนั้นได้แล้วแฮร์รี่ก็รีบไปขึ้นรถและกลับไปยังโบสถ์ตัดไปทางด้านแก๊งหมวกดำที่ขับรถหนีไปได้ มันก็ได้วนรถกลับมาที่ฟาร์ม เพื่อเอาสินค้า ซึ่งสินค้าเนี่ยก็ยังอยู่ดีทำให้หัวหน้าแก๊งงงว่าแฮร์รี่ตามฆ่าพวกมันทำไมถ้าไม่ได้มาปล้นของ หัวหน้าแก๊งเนี่ยจึงได้โทรกลับไปหาลูกน้องที่เฝ้าอยู่ที่พัก แต่ก็ไม่มีคนรับสาย หัวหน้าแก๊งเมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยจึงรีบกลับไปทันที พอไปถึงก็พบว่าลูกน้องเนี่ยโดนฆ่าและของก็ไม่ได้ถูกเอาไป หัวหน้าแก๊งจึงรู้ว่าคนที่ฆ่าลูกน้องมันคือแฮร์รี่ และตอนนั้นพวกมันก็เห็นใบรับจำนำของแฮร์รี่ตกอยู่ พวกมันจึงได้ตามหาตัวแฮร์รี่จากใบจำนำของนี้ ตัดไปที่แฮร์รี่ครั้งนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บหนัก เขาจึงทำแผลเองไม่ได้ แฮร์รี่ได้ไปร้านขายยาเพื่อซื้อยา และเขาก็อยากจะซื้อยาแก้ปวดชนิดพิเศษ แต่มันเป็นยาแบบควบคุมต้องมีใบรับรองแพทย์ แต่ด้วยความเจ็บปวดแฮร์รี่จึงคิดจะขู่หมอ ให้หมอเอายานั้นให้ แต่เขาก็ไม่กล้าทำ เขาจึงใช้วิธีการจ่ายเงินหมอไปปึกหนึ่งเพื่อขอซื้อยานั่น แต่หมอเนี่ยก็ใจดีอีกนะครับ และก็ช่วยทำแผลให้แฮร์รี่ด้วย พร้อมบอกวิธีการใช้ยาแก้ปวดชนิดพิเศษ เมื่อทำแผลเสร็จแฮร์รี่ก็ได้กลับไปนอนพักที่โบสถ์ วันต่อมาแฮร์รี่เขาก็ได้มาทำงานตามปกติ เอมม่าเนี่ยจึงบอกแฮร์รี่ว่า 2-3 วันนี้เธอจะไม่อยู่ มันเป็นวันเกิดเธอ เธอจึงอยากไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล เดี๋ยวถ้าแฮร์รี่อยากตามเธอไปก็ไปได้นะ พูดจบเอมม่าก็ยื่นที่อยู่ที่พักของเธอที่เช่าไว้ พร้อมให้เบอร์โทรกับแฮร์รี่ไป จากนั้นเธอก็หิ้วกระเป๋าเดินออกไปทันทีนะครับ ส่วนแฮร์รี่เขาก็ได้เก็บนู่นนี่นั่นที่อยู่ในห้องครัว แต่ทว่าจู่ๆหัวหน้าแก๊งหมวกดำและลูกน้องหนึ่งคนเนี่ยก็โผล่มาจะทำร้ายเขา แฮร์รี่เนี่ยจึงได้หนีเอาตัวรอด แต่พวกนั้นเนี่ยก็ตามเขาไม่หยุด แฮร์รี่ได้วิ่งหนีไปบนห้องเพื่อเอาของสำคัญ แต่พอเขาวิ่งหนีลงมาเขาก็โดนหัวหน้าแก๊งจับได้ แล้วมันก็อัดเขาจนน่วม และก็โยนเขาลงมาจากด้านบน แต่ก็โชคดีนะครับที่ด้านล่างมีของวางไว้อยู่ทำให้แฮร์รี่เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บมาก เมื่อขยับตัวได้แฮร์รี่ก็รีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ทันที ด้านหัวหน้าแก๊งหมวกดำและลูกน้อง ก็ได้ไปที่ห้องของแฮร์รี่เพื่อหาว่าบ้านจริงๆแฮร์รี่อยู่ที่ไหน เพราะว่ามันรู้ว่าแฮร์รี่คงไม่มีที่ไปแล้วนอกจากบ้านตัวเอง ซึ่งสิ่งเดียวที่พวกแก๊งหมวกดำได้ก็คือจดหมายจากนักสืบแอนเดอร์สัน พวกมันจึงได้ไปตามหานักสืบแอนเดอร์สันเพราะพวกนักสืบเนี่ยน่าจะรู้ที่อยู่ของแฮร์รี่ทางด้านแฮร์รี่เมื่อรู้สึกว่าหนีไม่ได้ไกลแล้ว เขาจึงได้ติดต่อไปหานักสืบ แต่ก็ติดต่อไม่ได้นะครับ เขาจึงได้หยุดติดต่อและนั่งรถโดยสารกลับไปยังบ้านเกิด ตัดไปที่นักสืบแฮนเดอร์สัน ตอนนี้เขาก็ถูกหัวหน้าแก๊งหมวกดำและลูกน้องจับมาทรมาน เพื่อเค้นถามที่อยู่จริงๆของแฮร์รี่ ทีแรกนักสืบเนี่ยก็ไม่ยอมปริปากเลยแหละครับ แต่พวกนั้นเนี่ยก็ได้ทรมานเขา โดยการเอาน้ำมันราดที่หัวเขาพร้อมกับเอาไฟมาจ่อหัว และด้วยความกลัวนักสืบจึงได้บอกไปว่าบ้านเกิดของแฮร์รี่นั้นอยู่ที่ไหน เมื่อได้ที่อยู่มาแล้วหัวหน้าแก๊งเนี่ยมันก็ยิงนักสืบแอนเดอร์สันทิ้งทันที จากนั้นพวกมันก็ได้ไปฆ่าเด็กหนุ่มที่ทำงานให้กับพวกมันที่ผับทิ้ง เพราะเด็กคนนี้น่าจะเป็นคนที่เอาเรื่องของพวกมันไปเล่าจนแฮร์รี่รู้เข้า เมื่อฆ่าเสร็จพวกมันก็ได้ไปรับเด็กใหม่เพื่อเดินทางไปยังบ้านของแฮร์รี่เพื่อจัดการแฮร์รี่ทิ้ง ทางด้านแฮร์รี่เนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาจนถึงบ้านของเขา ซึ่งที่บ้านของแฮร์รี่เนี่ยก็เป็นฟาร์มเพราะเขามีอาชีพชาวนามาก่อน แต่ระหว่างที่กำลังเดินเข้าบ้านแฮร์รี่ก็หมดสติไป แต่ก็โชคดีนะครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยไว้ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็เป็นคนที่แฮร์รี่จ้างให้มาดูแลฟาร์มตอนที่เขาไม่อยู่ เมื่อแฮร์รี่ฟื้นขึ้น ผู้หญิงคนนี้เธอก็แนะนำให้แฮร์รี่ไปหาหมอ เพราะเธอเป็นแค่สัตวแพทย์ คงดูแลแฮร์รี่ได้ไม่ดีนัก และเธอก็ได้ถามแฮร์รี่อีกว่าแฮร์รี่นั้นหายไปไหนมาตลอดหลายปี แฮร์รี่เนี่ยก็ได้เล่าว่าเขานั้นไปตามหาคนที่ทำให้ลูกและภรรยาของเขาต้องตาย และเขาเนี่ยก็หามันเจอแล้ว แค่ตอนนี้เขามีลางสังหรณ์ไม่ดี เพราะเขาคิดว่าพวกมันต้องตามหาเขาเจอแน่ แฮร์รี่จึงได้บอกว่าเขาขออยู่ที่นี่ตามลำพังสัก2-3 วัน ห้ามไม่ให้ใครเข้ามาหาเขาที่นี่เด็ดขาด ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เข้าใจและทำตามที่แฮร์รี่บอกทันทีนะครับ ด้านแฮร์รี่เนี่ยเขาก็ได้ขึ้นไปบนเขา เพื่อดูหลุมฝังศพลูกสาวและภรรยา ระหว่างนั้นแฮร์รี่ก็ได้เจอกับชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งทั้งคู่เนี่ยน่าจะสนิทกัน แฮร์รี่เนี่ยก็ได้เล่าทุกอย่างให้ตาแก่คนนั้นฟังว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาก็คิดว่าพวกนั้นจะต้องตามมาฆ่าเขาที่นี่แน่ๆ ตาแก่ที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยเขาจึงได้เอาปืนและกระสุนที่ใช้ไว้ล่าสัตว์เอามาให้แฮร์รี่ ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยก็รับไว้นะครับเช้าวันต่อมาแฮร์รี่ก็ได้ลุกตื่นอาบน้ำและเขาก็เดินไปหยิบปืนมาจุกระสุน จากนั้นเขาก็ได้ไปยังโรงเก็บของเพื่อเผาหนังสือที่ภรรยามอบให้เขา เพราะเขาอยากลืมเธอและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และที่แฮร์รี่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะเขารู้ว่าไม่นานพวกนั้นต้องมาตามฆ่าเขาแน่ และตอนนี้เขาก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อย ไม่นานหัวหน้าแก๊งหมวกดำและลูกน้องเนี่ยก็ได้มาถึงบ้านแฮร์รี่พวกมันมีอาวุธครบมือ และก็ได้แยกกันไปค้นหาแฮร์รี่ทั้งด้านในและนอกบ้าน แต่ก็ไม่เจอนะครับ หัวหน้าจึงได้บอกลูกน้องไปลองหาตามโรงนาและโรงเก็บของ ส่วนมันจะเฝ้าที่นี่ ไม่นานขณะที่หัวหน้าแก๊งกำลังนั่งเฝ้าบ้านอยู่ แฮร์รี่เนี่ยก็ได้โผล่มา และเล็งยิงใส่คอของหัวหน้าแก๊งจนมันขาดใจตายเพราะหายใจไม่ได้ จากนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็ได้ไปที่โรงเก็บของเพื่อตามฆ่าคนในแก๊งหมวกดำคนสุดท้าย ขณะที่คนในแก๊งหมวกดำกำลังตรวจดูโรงนา มันก็จ๊ะเอ๋เข้ากับแฮร์รี่ แฮร์รี่เนี่ยจึงได้ยิงปืนใส่ไปที่ท้องของมันหนึ่งนัด จนมันกระเด็นไป แต่มันเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับ มันพยายามจะคลานหนีแฮร์รี่ แฮร์รี่ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยจึงเดินตามไป แต่ทว่าแฮร์รี่เนี่ยกลับเสียท่าโดนมันแย่งปืนและถีบเขาจนล้มลง จากนั้นเนี่ยก็เกิดการต่อสู้ระยะประชิดขึ้น แฮร์รี่เนี่ยก็ได้วิ่งตามไป จนคนของแก๊งหมวกดำเนี่ยสะดุดล้มใส่แกลลอนน้ำมัน และก็โดนน้ำมันราดทั้งตัว แฮร์รี่เนี่ยก็ได้รีบวิ่งเข้ามาต่อย ทั้งสองเนี่ยสู้กันไปสู้กันมา แต่คนแก๊งหมวกดำเนี่ยที่ดูจะสู้ไม่ได้แล้ว มันจึงพยายามจะหนี แต่แฮร์รี่เนี่ยก็ไม่ยอม เขาได้หยิบท่อนไม้ท่อนหนึ่งขึ้นมา และเขวี้ยงใส่คนในแก๊งหมวกดำ แล้วก็ทำให้ชายคนนั้นล้มลงใส่กองไฟที่แฮร์รี่จุดเผาหนังสือ และโดนไฟคลอกตายในที่สุด แฮร์รี่เนี่ยก็คิดว่ามันจบแล้วเพราะเขาฆ่าทุกคนที่อยู่ในแก๊งหมวกดำตายหมดแล้ว เขาจึงจะเดินกลับบ้าน แต่ทว่าจู่ๆก็ได้มีปืนโผล่ออกมาเล็งที่หัวเขา ซึ่งคนที่เล็งปืนใส่แฮร์รี่เนี่ยก็คือเด็กใหม่ของแก๊งหมวกดำ แฮร์รี่ที่รู้ว่าเด็กคนนี้ถูกบังคับให้เขาทำ เขาจึงบอกเด็กคนนั้นไปว่าทุกอย่างมันจบแล้ว ทุกคนตายหมดแล้ว นายไปเถอะ เด็กหนุ่มที่รู้แบบนั้นเนี่ยเขาก็ร้องไห้และรีบทิ้งปืนและวิ่งหนีออกไปทันทีนะครับ ด้านแฮร์รี่เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปในบ้านและก็ได้เปิดเพลงทิ้งไว้ และเขาเนี่ยก็ได้ขึ้นไปบนเขา เพื่อพูดคุยหลุมศพลูกสาวและภรรยาว่า เขาแก้แค้นให้ได้แล้วนะ พอตะวันเริ่มตกดินเมื่อแก้แค้นให้ลูกสาวและภรรยาได้สำเร็จแล้วแฮร์รี่เนี่ยก็ได้เดินทางไปหาเอมม่าที่ชายทะเลเพราะเขานั้นอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเธอ และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และถ้าเกิดทุกท่านชื่นชอบผลงานการสปอยของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ